สอบถามเรื่องการท่องธาตุใช่ไหมคะว่าท่องยังไง ถ้าพูดถึงผมเราต้องคิดถึงผมไหมเช่นท่องธาตุกรรมฐาน4ของพระอาจารย์ต้นนะก็จะพูดถึงธาตุ4ธาตุดินเรียกปฐวีธาตุธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุธาตุไฟเรียกเตโชธาตุธาตุลมเรียกวายโยธาตุธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็งธาตุนั้นเป็นธาตุดินธาตุดินที่มีในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า แล้วพี่กำลังสงสัยว่า เราจะเวลาพูดถึงผมขนเล็บเนี่ยเราต้องโฟกัสไปที่ผม ที่ขนที่เล็บที่ฟันที่หนังที่เนื้อหรือเปล่า ในการท่องของกวางเนี่ยกวางจะไม่ได้แบบมันจะมีถ้าสมมติเราเดินจงกรมสมมติแบ่งเวลาเดินจงกรมแล้วก็พิจารณาอย่างละเอียดเนี่ยก็จะค่อยๆพิจารณาไปว่าผม ขนเนี่ย เล็บเป็นยังไงแต่ว่าเวลาพิจารณาเนี่ยส่วนใหญ่จะพิจารณาไปที่ลักษณะของความแข็งแข็งเช่นผมใช่ไหมคะ ผมเราเนี่ยถ้าเราจับดูจริงๆเนี่ยมีลักษณะแข็งแข็งเนี่ย จะแข็งแข็งใช่ไหมคะ เป็นลักษณะที่แข็งแข็ง ขนเล็บอะไรเงี้ยทั้งหมดเป็นลักษณะแข็งแข็งทั้งหมดกวางจะโฟกัสไปที่ลักษณะของความแข็งแข็งอย่างเช่น ธาตุน้ำเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเอิบอาบ ดีเสลดหนองเลือดมันเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดแล้วก็มองไปที่ความเอิบอาบทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดมาหรือท่องในธาตุกรรมฐานสี่ ดีเสลดหนองเลือดมันเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดเนี่ยคือปัสสาวะเนี่ยก็คือสิ่งที่เอิบอาบ มีลักษณะของความเอิบอาบ ต่อไปเป็นธาตุไฟใช่ไหมคะเป็นลักษณะร้อน มีอะไรบ้างก็ไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรมไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายไฟที่เผาอาหารให้ย่อย เนี่ยเราก็พิจารณาไป ในลักษณะของสิ่งนั้นสมมติตอนที่เรากระวนกระวายมันเกิดความร้อนไหมเห็นไหมมันก็เกิดความร้อน ก็คือเป็นลักษณะร้อนขณะที่กระวนกระวายก็เป็นลักษณะร้อน เนี่ยค่ะแบบพิจารณาไปที่ลักษณะ ต่อไปก็คือธาตุลม คือมีลักษณะพัดไปมา มีอะไรบ้างก็คือลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจ กำหนดหมายเห็นว่าธาตุ ร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมประกอบรวมกันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราใช่ไหมคะ พอเราพิจารณาตามลักษณะแบบนี้อย่างเช่นลมพัดไปมาเราก็จะเห็นการเคลื่อนของลมก็จะรู้ว่าอะไรก็ตามที่มีลักษณะพัดไปมาเนี่ยคือธาตุลม พอเราศึกษาหรือว่าเราท่องธาตุแบบนี้ไปเรื่อยแล้วก็พิจารณาตามผมขนเล็บไปด้วยก็ได้แต่ให้เห็นลักษณะของผมที่แข็งแข็งยังไง ขนเล็บที่แข็งแข็งยังไงดีเสลดหนองเลือดเนี่ยเอิบอาบยังไง แล้วก็ไฟที่ยังกายให้อบอุ่นทรุดโทรมกระวนกระวายเนี่ยเป็นความร้อนยังไงลักษณะร้อนยังไง ส่วนลมที่พัดไปมาเนี่ยมีลักษณะเคลื่อนหรือพัดไปมายังไงในลมหายใจ พัดขึ้นเบื้องบนเบื้องต่ำอย่างเงี้ยค่ะให้พิจารณาลักษณะ แบบนี้ย้ำๆซ้ำๆแล้วเราจะจิตเราจะมีความเห็น ใน สัมมาทิฏฐิที่ว่า ร่างกายเราไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงแค่ธาตุดินน้ำไฟลมประกอบรวมกัน หรือลักษณะทั้ง 4 ประกอบรวมกัน เป็นประกอบรวมกันเรียกว่าร่างกายนะก็ลองทำนี้ย้ำๆซ้ำๆนะถ้าสมมติพี่ท่องธาตุกรรมฐานจบแล้วเนี่ยก็ให้พิจารณากายต่อเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ในการพิจารณาต่อไปแล้วก็ปฏิบัติต่อไปส่วนใครมีคำถามนะคะก็สามารถ พิมพ์ถามได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย